ผู้ใดทำรัฐประหารถือว่าเป็นกบฏ และจะถูกเรียกว่าเป็นไอ้กบฏไปตลอดชีวิตแม้ว่ามันจะตายไปแล้วก็ตามวีระสมความคิดได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าไม่เกี่ยวกับการได้รับนิรโทษกรรมเพราะเป็นคนละส่วนกันการได้รับนิรโทษกรรมเป็นเพียงการไม่เอาโทษที่ได้ทำการรัฐประหารไปแล้วเท่านั้นการนิรโทษกรรมไม่สามารถไปลบล้างการกระทำที่ได้ทำสำเร็จไปแล้วไม่สามารถไปลบล้างความจริงที่ได้เกิดขึ้นไม่สามารถไปลบล้างความจำในสมองของมนุษย์ได้และการจดจำเรื่องเกี่ยวกับการกระทำรัฐประหารผู้ที่จดจำก็ไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใด ผู้ใดที่เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ในขณะที่มีการกระทำรัฐประหารหรือผู้ที่เกิดมาภายหลังการกระทำรัฐประหารต่อมาได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ว่ามีการทำรัฐประหารเกิดขึ้นบนโลกนี้กี่ครั้งที่ประเทศใดบ้างใครบ้างที่เป็นหัวหน้ากบฏเขาก็สามารถที่จะจดจำไว้เป็นความรู้ว่ามีรัฐประหารเกิดขึ้นบนโลกใบนี้กี่ครั้งที่ประเทศใดบ้างมีใครเป็นหัวหน้ากบฏและเขาก็สามารถที่จะเรียกพวกที่ทำรัฐประหารพวกนี้ว่าเป็นไอ้พวกกบฏได้ตลอดไปที่สำคัญอยากบอกให้รู้ว่าการนิรโทษกรรมให้กับกบฏเป็นการนิรโทษกรรมให้เฉพาะกับการที่ทำการรัฐประหารเท่านั้นไม่ได้หมายรวมถึงผู้ที่มีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดนั้นดังนั้นผู้ที่สนับสนุนบรรดานายทุนที่ให้เงินใช้จ่ายในวันที่กระทำรัฐประหารบรรดาผู้ที่ชุมนุมเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายจะได้เอามาอ้างเป็นสาเหตุของการทำรัฐประหารให้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก จึงยังมีความผิดอยู่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องไปติดตามเอาตัวพวกมันมารับโทษตามกฎหมายต่อไป
Music.